พี่น้องประกาศผลแล้วนี้กับรางวัลของดาราอินไซต์อวอร์ดครั้งที่ 7 เพิ่นมอบรางวัล รางวัลนาคราชพี่น้องเอ๋ย จัดโดยบริษัทดาราอินไซต์มีเดียจำกัด สิมอบรางวัลในวันที่ 2 สิงหาคม 2568 นี้ ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า TOT 9 แถวแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่พี่น้องเอ๋ย มอบให้กับดาราศิลปินนักแสดงผู้กำกับ หลายอันพันอย่างว่าต่อไป แต่ว่าข่อยสิเว้าแต่เกี่ยวกับหมอลำบ้านเฮา หมอลำนี่ข่อยเห็นได้รางวัลห้าคนพี่น้องเอ๋ย คนที่หนึ่ง ดาราอินไซต์อวอร์ดรางวัลนาคราชครั้งที่ 7 ขอแสดงความยินดีกับท็อปนารากร รับรางวัลศิลปินผู้สืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงหมอลำยอดเยี่ยมแห่งปี พะนะว่าได้รับรางวัลผู้สืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงในวงเล็บหมอลำ ต้าวพี่ ต้าวท็อปนารากรแห่งระเบียบวาทศิลป์ อุ้ย รูปหล่อเสียงดี เป็นตาได้สมหวนสมควรอยู่ปีนี้ ปีนี้ก็ได้ เต้าพี่ได้แล้ว เต้าน้องก็ไม่พลาดพี่น้องเอ๋ย รางวัลที่สองเป็นนายยุคลเดช ปัดฉิม หรือว่าต้าวหยอง รับรางวัลศิลปินหมอลำดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัลหมอลำดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี ต้าวหยองแห่งระเบียบวาทศิลป์พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เป็นตาได้อยู่เนาะ เอฟซีแตกโกบโกบมาลัยวสัน จนล้นข้อล้นแขน ไปแสดงงานใดก็ได้ อีพ่ออีแม่ก็เอ๋ย ฮุงเฮียงเลียงเลียง เอฟซีนี่กรี๊ดสนั่นปั่นพื้น ใส่ชุดเพชรออกมา เขาว่าเป็นเทพบุตรเทพดา เป็นหมอลำดาราพร้อม เป็นดาราพร้อม เป็นหมอลำพร้อม สุดยอด พี่น้องเอ๋ย ต้าวหยอง ยุคลเดช ปัดฉิม แห่งระเบียบวาทศิลป์ คนที่สามเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง เป็นหมอลำฝ่ายหญิงบัดเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับคุณใหม่พัชรี รับรางวัลศิลปินนักร้องหมอลำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นนักร้องหมอลำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี สมควรบ่ ซุมเจ้าว่าสมควรบ่ โอ้ย จักลาวบ่ยอดเยี่ยม จักผู้ใดสิยอดเยี่ยมแล้วเนาะเฮ้ย ไปแสดงทางไหนเนี่ย โอ้ย เอฟซีแตกโคบโคบ ถ้าแม่นผู้จัดจ้างไปอ้อมสังกะสีนี่ ปากยิ้มจนปากฉีกฮอดกะงอน สังกะสีแตก ล้านแตก คันมีอันผู้รับเหมาไปจ้างอ้อมสังกะสีนะพี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่ไปต่างประเทศเนาะ ฝรั่งกับมาเบิ่งแล้วแตกโคบโคบ สมกับรางวัลให้ศิลปินนักร้องหมอลำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ใหม่พัชรีพี่น้องเอ๋ย คนต่อไปก็เป็นแม่ญิงอีก เป็นแม่ญิงอีก ขอแสดงความยินดีกับยูกิไหทองคำ รับรางวัลศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำน้องใหม่ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ยูกิ เพ็ญผกา แห่งค่ายไหทองคำ พี่น้องเอ๋ย เป็นตาฮัก เป็นตาแพง เป็นตาแยง เป็นตาเบิ่งน้องยูกิน่ะ เทิงสวยเนาะ การแสดงก็ได้หลายอย่าง เป็นอินดี้ก็ได้เด้ เป็นหมอลำก็ได้เด้ เป็นนางฟ้อนนางรำใส่ชุดเป็นฟ้อนบวงสรวงอะไรก็สุดยอดพี่น้องเอ๋ย รับออกงานอีเวนต์อะไรทำไม ถ่ายแบบอะไรทำไมพร้อม นอกจากจะร้องเพลงน่ะ เป็นดาราพร้อม หวงตั้งแต่ปิดกองไปตัว ที่ลาวแสดงนะพี่น้องเอ๋ย แสดงกับนุกเนาะ นุกนี่ คู่จิ้นกับนุกปายนะ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง น้องยูกิ สมหวนสมควร สมหวนสมควร น่ารักสุดๆ ค่ะ ยูกิ เพ็ญผกา และรางวัลสุดท้าย ป๊าด อีพ่อข้อยก็ได้นะหมู่ ขอแสดงความยินดีกับคุณประจักษ์ชัย ไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำ รับรางวัลนักปั้นมือทอง ศิลปินนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นนักปั้น นักปั้น นักปั้น ลาวปั้นศิลปินดังมาหลายคนแล้ว ลำไยไหทองคำนี่ก็ฝีมือปั้นของลาวเองพี่น้องเอ๋ย โอ้ย เป็นดังระดับชาติ ดังระดับโลก ลำไยไหทองคำบ่แม่นธรรมดาของข้อย ลาวก็เลยได้รับรางวัลนักปั้นมือทอง ในวงเล็บศิลปินนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปี สุดยอดสำหรับคนอีสานบ้านเฮา กวาดไปห้ารางวัลปีนี้พี่น้องเอ๋ย ก็มีต้าวท็อป นรากร ต้าวหยอง ยุคลเดช แล้วก็ใหม่ พัชรี ยูกิ เพ็ญผกา แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัย ไหทองคำ ยินดีนำเด้อ คนอีสานบ้านเฮาให้ฮุ่งเฮืองเหลียงเหลี่ยม ให้ปังๆ ให้ดังๆ ซอยกันอนุรักษ์รักษา สืบสานวัฒนธรรมศิลปะอีสานบ้านเฮาไว้เด้อ เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ